สวัสดีครับผม ชาวนกเขาใหญ่ทุกๆท่านครับ วันนี้แอดมินจะไปถ่าย คลิปเรื่องนกเขาที่ไหนกันครับ รอชมรอติดตามครับผม กำลังเดินทางไปนะครับ FC.ขอมานะครับผมคลิปนี้ทำให้ FC บรรยากาศก็เหมือนฝนจะตกแล้วครับ ใกล้ถึงที่หมายแล้วนะครับผม ต้องเลี้ยวเข้าไปนะครับ มาถึงแล้วครับผม น่าจะบ้านหลังนี้แหละครับ บ้านอาจารย์โน่นะครับผม มาถูกบ้านแล้วล่ะครับ นี่แหละครับ น่าจะใช่นะครับ สวัสดีครับอาจารย์โน่สวัสดีครับ โอ้ นี่แหละครับ เจ้าของนกนะครับ ตามมาแล้วนะครับ นกต่อมีกี่ต่อครับอาจารย์
สามครับ
สามต่อโอ้ดูนะครับ นกต่ออาจารย์โน่นะครับ FC ที่ถามหานะครับ มาแล้วนะครับ มาถึงแล้วนะครับ เอาเอา เอาทีละโอ้สามเลยบอกดูนะครับเอา นกต่ออาจารย์โน่นะครับผม ตัวนี้น่าจะตัวเก่งเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อกี่กุ๊กครับอาจารย์
กุ๊กเดียวครับ
อืมกุ๊กเดียว
เสียงเล็กตัวอ่าง
ตัวนี้เสียงเล็กกูอ่างนะครับเมื่อกี้ มีอ่างหน้าด้วยนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็ตัวต่อเหมือนกันนะครับ อาจารย์
ใช่ครับ
ต่อ ต่ออะไรครับ ต่อพะเนียดเนาะครับเนาะ
มันจะต่อปะเนี่ยครับ
ต่อพะเนียดทั้งหมดนะครับ ตัวนี้แหละครับ กี่กุ๊กครับ
ตอนนี้กุ๊กเดียวครับ
กุ๊กเดียว โอ้ลายสวยนะครับ นี่ครับตัวที่เด็ดของอาจารย์โน่นะครับ วันหนึ่งก็ถ้าออกก็ได้เยอะไหมครับอาจารย์
ได้ประมาณสองครับ
อ๋อพะเนียดนะครับ ถ้าได้ออกก็สองอยู่นะครับ
สองได้เรื่อยครับสอง
โอ้ตัวนี้มีของดีด้วยนะครับผม เห็นแล้วครับแอดมินเห็นแล้ว ตัวนี้เล็บขาวนะครับ ใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับ
เล็บขาวเล็บกลางเนาะครับเนาะ
ใช่
เดี๋ยวดูนะครับ เล็บกลางขาขวานะครับ โอ้อาจารย์โน่มีของดีด้วยนะครับมีหน้าละครับ เอฟ ซี ถึงให้พามาดูนะครับ ไม่ใช่ก้อยแก้วครับ แต่ว่าเป็นเป็นนิ้วกลางครับ ไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรเนาะนี่แบบนี้ นั่นครับ ขาขาข้างขวานะครับ เห็นไหมครับ นั่นครับ ขาข้างขวานิ้วกลางนะครับ ขาวโบ๊ะเลยนะครับ สวยนะครับ พวกนี้ได้ ได้เฉลยเยอะยังครับตัวนี้
ประมาณยี่สิบตัวตอน
อ๋อ
กำลังซื้อมาปีนี้แหละ
ครับนกปีนี้นะครับ ได้ยี่สิบกว่าตัวนะครับ ตัวนี้พะเนียดอย่างเดียวนะครับ ตัวนั้นล่ะครับอาจารย์
ตอนนี้นกยังไม่ได้ต่อกำลังจะต่อเลยครับ
อ๋อนกนกกำลังจะฝึกนะครับ ตัวนี้ แต่เป็นแล้วนะเนาะครับอาจารย์
ใช่
ตัวคู่อ่างนี่แหละครับอาจารย์
ตัวนี้ก็เอามาใหม่เหมือนกันครับ
อ๋อตัวนี้นำเข้าใหม่นะครับอู้ขาใหญ่มากครับตัวนี้ สวยนะครับ นี่ครับโอ้ตัวรักของอาจารย์นะครับ ตัวนี้แก ซื้อมาเท่าไหร่นะครับ
สามพันห้าครับ
โอ้ตัวนี้แกแบ่งเข้ามาเหมือนกันนะครับสามพันห้านะครับโอ้ สุดยอดนะครับผมขนาดนกเพิ่งต่อปีนี้นะครับ คงถูกใจแหละเนาะครับเลยซื้อราคาขนาดนี้
ใช่ครับ
คารมมันยังไงครับอาจารย์
อารมณ์ดีอยู่ครับ
อ๋อ
เรียนซ้อน
มี มีสับมีซ้อนเนาะ
ครับ
สวยของแกนะครับตัวนี้ ไอ้ตรงเด็ดนี่ก็คือไอ้นิ้วขาวนี่แหละครับเล็บขาวนี่แหละโอ้หายากนะครับ เป็นนกต่อด้วยครับตัวนี้ ดูอีกรอบนะครับ ขาข้างขวาเขานี่แหละครับ ดู ขาวดีนะครับ ดู ขาวโบ๊ะเลยนะครับ โอ้สวยของแกนะครับ อือหือ แล้วมีนกชำนกอะไรไว้บ้างไหมครับนกชำ นกที่คัดมาจากป่า
มีครับ
ขับขับไปเราไปดูนกนกชำนะครับว่าจะมีแบบไหนมั่งนะครับ ชม ชมนก ชำของอาจารย์นะครับตัวนี้เป็นยังไงอาจารย์
ตอนได้มาเนี่ยเป็นนกลูกครับ
อ๋อตอนได้มาเป็นนกลูกนะครับ
เสียงใหญ่อยู่ครับ
เสียงใหญ่นะครับกี่กุ๊กครับอาจารย์
ครับ กุกเดียวครับ
กุ๊กเดียวเสียงใหญ่นะครับ ตัวนี้เป็นไงเนาะอาจารย์
ตอนนี้เสียงกลางครับสองกุกตอนนี้กำลังได้ไม่ถึงเดือนแล้วครับ
อ๋อตัวนี้
ขันแล้วครับ
ขันแล้วนะครับได้ไม่ถึงเดือนเสียงกลางสองกุกนะครับตัวนี้ ตัวนี้แหละครับ
นี่เป็นริวแก้มครับ
อ๋อตัวนี้ริวแกมเสียงกลางนะครับ
เสียงกลาง ทำโยนโยนเลย
ครับ ตัวไหนคารมมีครับตัวไหนคารม นกนกชำ ตัวนี้เป็นไงอาจารย์
ตัวนี้สองกุก นี่มีมีคารมครับ
อ๋อตัวนี้สองกุก
นี่ริวตันครับมีคารมอยู่ครับริวตัน
อ๋อหลิวตันนะครับตัวนี้ยังไงจะได้ดูเนาะนี่ ทำไงจะได้ดูเนาะครับตัวนี้ เดี๋ยว อาจารย์ท่านเอาลงมาให้ดูแล้วนะครับผมตัวนี้ ตัวนี้หลิวตันนะครับ โอ้ สวยมากครับผมตัวนี้ อาจารย์บอกว่าเป็นนกฝึกแล้วเนาะครับ
ใช่ครับ
ฝึกแล้วนะครับตัวนี้เสียงกลาง
ครับ
โอ้ลาย พี่น้องเอ้ยเบิ่งลายเด้อ สุดยอดเลยนะครับคาลมไหมครับอาจารย์
มีคารมครับ
อ๋อตัวนี้มีคาลมด้วยนะครับผมหลิวตันเลยนะครับตัวนี้
ขับดีอยู่ครับ
อาจารย์ ครับ กำลังฝึกเนาะครับ
ใช่ครับ
อ๋ออาจารย์เพิ่นกำลัง ฝึกเข้าพเนียดแล้วนะครับแต่ยังไม่ได้นกเนาะครับ
ใช่ครับ
โอ้สวยนะครับหลิวตันนะครับตัวนี้ ป่าร้อยนะครับผม โอ้ลาย งาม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 ตัวนี้แจมเลยตัวนี้ ดูอีกรอบครับผมโอ้ดูความสวยงามของเขานะครับ สวยจริงๆครับตัวนี้ อายุ ขวบแล้วเนาะอาจารย์
ไม่ถึงครับ
อ๋อยังไม่ถึงนะครับ ยังไม่ประมาณห้าเดือนนะครับแต่อาจารย์แกฝึกแล้วนะครับมามามาไม่ถึงเดือนมันก็ทำเลยครับอาจารย์บอก
ห้าเดือน
โอ้ลาย หลิวตันเลยนะครับตัวนี้ ตัวนี้ยังไงครับอาจารย์
มีเสียงเล็กครับ
อ๋อตัวนี้เสียงเล็กนกใหม่เนาะครับเนาะ
ใช่ครับ
นกใหม่
อันนี้เสียงกลาง
ตัวนี้เสียงกลางนะครับ
อันโยนเลยเนี่ย
โอ้เยอะพอสมควรนะครับนู่นนะครับฝั่งนู้นทำใส่กันแล้วครับนกต่อ นู่นนู่นนู่นเริ่มทำใส่กันแล้วครับ นู่น เดี๋ยวชมนกที่ชำไว้ก่อนครับเอาไว้ทีหลังครับตัวนี้ นี่ก็นกชำเหมือนกันนะครับ นกชำนะครับเดี๋ยว อาจารย์แกจะเอานกต่อมาให้ดูอีกตัวนะครับผม นี่ เยอะพอสมควรนะครับ อาจารย์บอกว่าเป็นบ้านพ่อตาของอาจารย์นะครับ ชมนกต่ออีกตัวนะครับผมพันเนียดนะครับอาจารย์
ใช่ครับ
กี่กุ๊กนะครับ
ลูกเดียว
กุ๊กเดียวนะครับผม อืมคงคงนก คงจะได้เยอะแล้วแหละเนาะครับเนาะ ตกใจผมแล้วครับ ได้ยินเสียงเห็นแต่คู่เลยนะครับตัวนี้ เยอะอยู่นะครับ ครอบครัวนกเขาครับผม เยอะแยะเลยครับ โทษนะครับยาย
สายฟ้ายายไม่ใช่ อันนั้นนกเขาแล้ว
ชมพระเนียดครับผม โอ้ สวยๆนะครับ สง สงสัยช่วงนี้ไม่ค่อยได้ต่อแหละครับช่วงนี้คือมันบรรยากาศมันก็ ไม่เหมาะด้วยแหละครับ และช่วงทำไร่ทำนาด้วยตัวนี้เนาะครับอาจารย์ตัวต่อเมื่อกี้
ใช่ครับ
ตกใจผมเหรอครับ เยอะพอสมควรครับผมนกบ้านอาจารย์ ท่านนี้ครับ เยอะแยะนะครับผมดู เยอะแยะไปหมดเลยครับ เดี๋ยวไปดูนกต่ออีกรอบครับผม ครับผม ตัวนี้เสียงเล็กครับผม มีอ่างหน้าด้วยนะครับตัวนี้ ตัวนี้ก็ตัวรักของอาจารย์โน่ครับตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็น มีอ่างหน้าด้วยนะครับตัวนี้ อ่างหน้าคำสองคำครับผมเสียงเล็กครับ ส่วนตัวนี้ก็ เสียงกลางครับ แล้วถ้าเกิดมีใครสนใจนี่ อาจารย์โน่มีมีมีแบ่งบ้างไหมครับ
มีอยู่ครับ
อ๋อมีอยู่นะครับ อาจารย์แกบอกว่ามีแบ่งอยู่นะครับ ถ้าใครสนใจเดี๋ยวค่อย ว่ากันอีกทีนะครับผม ช่วงนี้ก็บรรยากาศก็จะ ครึมๆฝนๆหน่อยละครับ ช่วงนี้ แอดมินก็ไม่ได้ไปต่อแล้วครับ ก็มาหาทำคลิป นกเขาให้ทีมงานให้ เอฟ ซี ผู้ติดตามได้รับชมกันนะครับเผื่อมีใครสนใจ อาจารย์เอานกต่อมาให้ดูอีกตัวครับผม ตัวซ้ายมือนะครับ คารมไหมครับอาจารย์ตัวนี้ ตัวนี้คารมเลยนะครับ ตัวนี้แกไปไล่ออกจากตัวเมียออกมาให้ดูนะครับ กี่กุ๊กนะครับ อาจารย์
กุ๊กเดียวครับ
กุ๊กเดียวครับ โอ้ สวยนะครับ โอ้แกคัดนกมีแต่สวยๆนะครับ ลาย นี่แหละครับลายเขา เสียงเล็ก มีใครสนใจก็แบ่งเหมือนกันเนาะอาจารย์เนาะแบ่งนะครับ อาจารย์แบ่งนะครับ ใครสนใจก็ มีเปิดแบ่งอยู่นะครับ นก นี่แหละครับพเนียดแกนะครับ แสดงว่าวันสองวันนี้ก็ไปต่อมาเนาะครับอาจารย์
ใช่ครับ
อ่า สำหรับ คลิปนี้ก็ เอาแค่นี้แหละครับ พอหอมปากหอมคอ พอให้ FC ที่อยากดูนกบ้านอาจารย์โน่นะครับ ก็มาถ่ายทำให้ดูแล้วนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมทีมงาน ที่ชื่นชอบรักในนกเขาใหญ่นะครับ นกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์ สวัสดีครับผม